สวัสดีที่บ้านต่างจังหวัดยามเย็นนะครับ มาดูหอมแขกนะครับของคุณยายปัดก็เริ่มลงหัวแล้วนะครับ ตอนนี้ งามมากนะครับนี่ ใบมันใช้ได้แล้วนะครับ เอาไปผัดได้แล้วนะครับ ผัดใส่หมูใส่ตับนะครับ อร่อยนะครับ นะครับ บรรยากาศสวนผักของคุณยายปัดนะครับ เป็นสวนครัวอยู่ในรั้วบ้านตัวเองนะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นหอมแดงนะครับ อันนี้หัวเอาไว้กินหัว อันนี้เอาไว้กินใบหอมแขกนะครับ แต่ก็เริ่มงามนะครับกำลังงามนะครับ หลายกิโลอยู่นะครับนี่ถ้ากู้นะครับ หอมแดงตอนนี้ที่ศรีสะเกษนะครับ กิโลละประมาณ 70-80 บาทนะครับ ถ้าหัวใหญ่นะครับ หัวเล็กๆก็ประมาณโลละ 60 นะครับ หอมกำลังออกนะครับ หอมใหม่ๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ออกเต็มที่นะครับ ราคาก็ยังประมาณนี้นะครับ ถ้าออกเต็มที่แล้วก็ประมาณปลายเดือนธันวาก็น่าจะ3โลร้อย4โลร้อยก็เริ่มจะมีนะครับ ผักกาดนะครับ นี่ครับ5 บาท 10 บาท ประหยัดเล็กประหยัดน้อยนะครับ ราคาหอมเมื่อวานผมไปเดินดูมาก็นี่แหละครับ ประมาณนี้ที่ผมได้เล่าให้ฟังนะครับ 60-70 บาทนะครับ ถึง 80 บาทนะครับ หอมแดงที่ศรีสะเกษบรรยากาศยามเย็นนะครับยายปทุมมาก็ถือว่าโชคดีนะครับ มีที่ปลูกผักกินนะครับ เป็นโอกาสแล้วก็จังหวะของแต่ละคนนะครับ มีพื้นที่ไว้ปลูกกินเองแบบนี้ทั้งปีนะครับ มาดูบ้านอีกหลังนะครับ คุณลุงคนแก่เขาจะนอนแต่วันนะครับ ที่นี่ประมาณทุ่มกว่าๆเขาก็นอนกันแล้วนะครับ บ้านต่างจังหวัด โอ้สวนครัวน้อยคุณป้านะครับนี่โอ้หอมแดงพอได้กินใบมันเนาะ
มันบ่ได้ใส่อีหยังใดมันอ่อนมันงามมันอ่อน
โอ้พริกนะครับ โอ้ไม่ได้ใส่อย่างใส่แต่ปุ๋ยสวนพริกคนแก่นะครับ
เด็กออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย นี่เป็นอีกสวนนะครับของ
เขาเอิ้นอีหยังอ่ะที่ว่าสุกหวานๆน่ะ
ฮอลแลนด์มะละกอฮอลแลนด์
เอิ้นบ่ถูก
กินหน่วยสุกมันตีนี่นี่
ติดบ่ดอก
มุมเล็กๆนะครับ นี่มะละกอ อันนั้นพันธุ์ยังอ่ะ
ไอ้บ่ฮู้มันเกิดเอง
โอ้สวนริมข้างๆบ้านก็
มันสิสุดยอดแล้วล่ะ
ได้ปลูกผักกินเองนะครับ นี่บอนนะครับ นี่บอนจืดโบอนแล้วก็มีหอมโอ้คุณบากับคลาสสิกครับนี่เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ ออกมาจากสวนยายปัดเมื่อกี้นี่ของยายแป๋วนะครับ มีผักหอมนะครับ นี่ครับต้นแคที่คนแก่แบบว่ามันสูงนะครับ เพื่อไม่ให้สูงคุณลุงนะครับ ก็ตัดให้มันงออย่างนี้เลย จะได้เก็บง่ายนะครับ นี่ครับ เป็นดอกอย่างงามเลย ใช้เทคนิคนะครับ นี่นู่นๆอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ไม่ให้มันโตนะครับ แล้วก็ หักมันต้นมันไว้นะหัก เหมือนกับว่าหักต้นแคไว้นะครับนี่ ให้มันเตี้ยนะครับนี่ ดอกคนแก่ก็จะได้เก็บง่ายอายุเยอะแล้วนะครับ70 กว่าปีก็มายืนเก็บได้เลยนะครับ นี่หักต้นนี่ลักษณะนะครับ ฟันมาให้มันขาดนะครับ <laughs> เทคนิคนะครับ โอเค ฟันมาให้มันขาด เตี้ย เก็บง่ายสำหรับคนแก่โอ้ มีที่เล็กๆนะครับคนต่างจังหวัดก็ปลูกไว้กินเองฤดูนี้นะครับปลูกผักกินนะครับอากาศก็ได้ด้วยความดินก็ได้นะครับหน้าแล้งก็ ปลูกอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ก็ เรียกว่าอะไรนะกลางๆฤดูหนาวนะครับ ไม่หนาวเท่าไหร่ <laughs> ก็จะร้อนนะครับที่ศรีสะเกษ ก็ช่วงนี้ก็ผักงามนะครับมีหมอกนะครับมาช่วย ทำให้ผักงามนะครับ นี่อาหารบ้านนอกแย่ไข่มดแดงริมรั้วเลยครับนี่ ของธรรมชาตินะครับ ใส่ลาป้าครับนี่ มีมันเทศด้วยปลูกใส่กระสอบนะครับ ดูผักของคุณยายนะครับ ข้างบ้านก็ดีนะครับคุณยายมีสวนตรงนี้เยอะมากเลยนะครับประมาณ2งานน่าจะได้เป็นแนวยาวนะครับปลูกผักไว้กินเอง ขยันนะครับแต่ไม่รู้ว่าแต่คงไม่ได้จดแต่ว่าผมว่า ผักที่แกปลูกทุกวันนะครับตลอดทั้งปีที่ปลูกเนี่ยมันหมุนเวียนประหยัดรายจ่ายเป็นอีกหนึ่งความพอเพียงของสวนคุณยายปัดนะครับให้ทั้ง กำลังกายและความใส่ใจเย็นแล้วยังไม่เห็นมารดน้ำเลยนะครับถางหญ้าอยู่ตรงนู้นมั้ง นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเนาะตอนเย็นๆก็จะเงียบหน่อยแล้วก็จะมีเสียงเด็กเล่นนะครับบางวันนะก็จะเงียบๆดีนะครับที่ต่างจังหวัดก็ ถ้าใครอยู่แบบ เข้าใจธรรมชาติหรือว่าวิถีที่นี่มันก็จะอยู่ ได้อย่างวันนี้ก็พามาชมนะครับสวนผักพอเพียงนะครับหอมได้กินเองปลอดภัยแล้วก็หลากหลายนะครับถึงแม้มันจะจัดทรงไม่งามแต่ว่า มันได้ผลผลิตก็โอเคนะครับสำหรับสวนผักใหญ่ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ